โอเค สวัสดีครับ มาถึงแผนการเทรดวันนี้นะครับ วันนี้มันวันศุกร์แล้วนะนะครับ ก็มาลุยกันดีกว่า วันนี้ไม่ควรจะถือข้ามสัปดาห์นะครับ จบในวันให้ได้นะ แล้วจะเอาอะไรให้ดูนะครับวันนี้นะ วันนี้ข่าวแดงแป๊ดแบบโอ้ยตั้งแต่ข่าวเย็นรับข่าวเย็นตั้งแต่สิบโมงละผมผมผมเพิ่ง อ่าเพิ่งว่างนะเพิ่งว่างดูกราฟนะครับ เลยมาอัดคลิปให้นะครับ แล้วก็โอ้โหข่าวแดงแป๊ดเลยดู อืม แต่ผมไม่ได้กลัวข่าวนะ ก็แค่ละอาจจะผันผวนสูงนิดนึงนะครับ ปอนด์เยนนะครับ มีหูไล่ไปเลยนะ ยาวแล้วคือทั้งวันนะครับ ทั้งวันนะครับจะจบตอนประมาณสี่ทุ่มนะครับ ข่าวที่มีผลกับเราหนักๆก็น่าจะเป็นข่าวยูโรก็น่าจะมีผลนะ แล้วก็เยนไปแล้วนะ แล้วก็ปอนด์นะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟเลยดีกว่า อ๋อเห็นไหมดูดูเยนนะ เห็นไหม กราฟเยนพุ่งเลยนะครับ มาเริ่มเลยดีกว่าอันนี้อ่าทองครับ ทองจริงๆเมื่อวานที่เราคุยกันคือเรารอเขาพักใช่ไหมแล้วเราก็ buy ถูกไหมพักแล้วเราก็ buy สัญญาณ buy คือสัญญาณที่ที่เขาเอ่อ retest ใช่ไหมแล้วก็หมดแรงเห็นไหม อ่าเมื่อวานผมก็ได้เข้าเทรดไปเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะคือแผนเรา buy นะแผนเรา buy อาจจะต้องเปิด stop loss นิดนึงนะครับเนี่ยอันนี้สัญญาณที่ผม buy เนี่ยผม buy จบไปแล้วนะจบไปแล้วนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวรอถอนเงินแล้วนะครับ จบไม้นี้ไปเห็นไหมถือข้ามวันถือข้ามวันด้วยนะครับอืมเมื่อกี้เปิดกราฟมาปุ๊บก็ปิดเลยดีกว่าพอจะกำไรแล้วนะครับกองทุนผมจะไม่ได้ run trend จ๋านะพอร์ตเทรดสั้นนะครับผมจะ scalping นะกำไรพอใจก็ปิดกำไรพอใจก็ปิด อาร์ อาร์ ประมาณ สองสาม เท่าจบพอจบ นะครับเพราะนั้นภาพตอนนี้ก็คือยังเป็นขาขึ้นอยู่นะนะครับ ทองเป้ายังเหมือนเดิมนะ สองพันแปดร้อย นะครับที่เรามองกันไว้นะนะครับ น่าจะไป น่าน่าน่าจะไปอาจจะแบบมันต้องถ้าจะถ้ามันจบตรงนี้แล้วมันต้องมีการ retest แล้วไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้ายังเป็นเป้าเดิมอยู่นะครับ ก็ใกล้ถึงแล้วแหละนะครับ ก็รอย่อ buy อย่างเดียวแผนวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะจ๊ะนะครับ ส่วนปอนด์เยนเมื่อเช้ามีข่าวทุบลงมาเลยนะครับอืมข่าวทุบลงมาเลยผมขอดูภาพนี้อ๋ออาจจะเป็น proxy gap โซนนี้นะ proxy gap โซนนี้นะครับ เนี่ยเหมือนจะ break out นะครับแล้วไม่ผ่านเนี่ยทุบลงมาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า proxy gap นะครับอืมเจอบ่อยมากในตลาด forex นะครับอืม อาจจะพักตัวแถวนี้แล้วนะ มัน reject ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ รอบหนึ่งทีนี้รอดูโซนแนวรับนี้ก่อนนะครับ ว่ารับอยู่ไหมรับอยู่ยัง sideway ในกรอบอยู่นะครับ แต่สวิงรอบนี้ผมไม่ได้ ถ้าเป็นผมผมจะไม่ถือจนถึง high นะ ไม่รู้มันจะถึงถึงกรอบบนหรือเปล่า อาจจะสวิงขึ้นมาเพื่อ rebound คือมันอาจจะเป็นภาพ สวิงขึ้นมานะครับ เพื่อถ้ามันจะลงนะเพื่อถ้าคือมันเป็น proxy gap ไปแล้วไง proxy gap คือมัน cancel cancel ที่มันจะ break out ไปแล้ว ทีนี้มันอาจจะต้องลงมาหาแรงนะครับลงหาแรง ทีนี้โอเคมันติดแนวรับนี้นะครับ อาจจะมีการ rebound แต่เราจะไม่ได้วาง ที พี ให้มันแบบถึงกรอบอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามัน reject proxy gap มาแล้ว มันอาจจะ rebound ขึ้นมาเพื่อลงต่อ ถ้ามัน rebound แล้วหมดแรงหมดก็ออกก่อน แค่นั้นเองอย่าไปคิดเยอะนะครับ แล้วถ้ามันลงแล้ว break out ก็คือลงยาว ถ้าไม่ break ก็ sideway ในกรอบนี้แหละนะครับ นั้นเทรดเทรดเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเขา reject นะครับ โอเคเนาะนั้นเทรดในกรอบไปก่อนนะครับเบรกทางไหนก็ไปทางนั้นนะครับ ตอนนี้เข้า loop sideway ชัดเจนนะครับ ส่วนปอนด์ออสนะครับปอนด์ออสก็อืมก็อยู่ในกรอบนะครับ เห็นไหมอยู่ในกรอบเห็นไหมครับ เมื่อวานมันพยายามจะขึ้นให้ได้เลยนะเนี่ยพยายามจะขึ้นให้ได้พยายามจะขึ้นแต่ขึ้นไม่ได้นะหมดแรงนะหมดแรง หมดแรงเห็นไหมหมดแรงนะครับ หมดแรงก็ไม่ผ่านไงไม่ผ่านแล้วก็ลงต่อนะครับเมื่อวานก็จะมีสัญญาณให้เรา buy ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ buy ขึ้นมาแล้วมันไม่ผ่านก็ต้องออกอะนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้รอดูนะ ก็แนวรับนะครับ แนวรับนี้รับอยู่ไหมนะครับ รับอยู่ก็ยัง sideway อยู่ sideway อยู่อาจจะเก็บเป็นช่องอาจจะเทรดช่องเล็กนี้ก่อนก็ได้ อาร์ ได้ประมาณหนึ่งนิดๆนะครับ ก็ยังพอพอรับได้นะถ้าเข้าคมๆ คือจะอาจจะไม่ได้คาดหวังถึงกรอบกรอบใหญ่อะไรเลย เพราะตอนนี้มันเริ่ม ข่าวมันเยอะอะมันจะเบรกได้ทุกเมื่อนะ แล้วที่สิ่งที่เราเห็นคือเหมือนจะหัวต่ำลงเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยก็เน้นเก็บสั้นแล้วกันนะครับ วันนี้นะ โอเคนะครับ ก็แผนก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ